ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทรายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งขามล้วนๆใน EP นี้เราจะมาตามต่อกันในเรื่องของแก้วโป่งข่ามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย คิวของแก้วเนรกันตีเป็นแก้วลำดับที่ 22 ในคัมภีร์แก้ว 24 ประการ มีสีดำคล้ายน้ำรัก มีแสงรัศมีสีขาวหม่นกาบอ้อย ลักษณะเป็นขาแมงมุม หรือว่าเป็นสาแหรกอยู่ตรงกลางแก้ว จากคำอธิบายลักษณะของแก้วเนรกันตีมีลักษณะที่ตรงกับ Black Star Sapphire Sapphire สีดำเนี่ยเจียระไนแบบหลังเบี้ย เมื่อจัดให้ได้รับแสง จะแสดงการสะท้อนแสง เป็นเหลือบแสงสามแนวลำแสงทำมุมกับทิศทางของมลทินทำให้เกิดสาแหรกรูปดาวหกแฉกนั่นเอง ในด้านความเชื่อ เชื่อกันว่าแก้วเนรกันตี เป็นลักษณะของพระเสาร์เหมาะสำหรับการที่พระเสาร์เข้าสู่อายุ หรือท่านมีดวงชะตาของพระเสาร์เสีย แก้วเนรกันตีจะช่วยเสริมดวง หรือแก้ไขดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคร้าย เคราะห์ร้าย ตลอดจนสิ่งอัปมงคลต่างๆ ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของแก้ว และช่วยเสริมบุคลิกให้เป็นที่น่าเกรงขามต่อผู้คนที่ได้พบเห็น แก้วชนิดนี้ในเถินไม่มีนะครับนะฮะไม่ใช่แก้วโป่งข่ามแต่เป็นอัญมณีพลอยสตาร์จากจันทบูรณ์เป็นพลอยทรงหลังเบี้ย เป็น cabochon หรือที่เรียกกันว่าพลอยสาแหรก หลังเบี้ยเนี้ยหายากกว่าในอดีต พลอย Black Star ไทย ยอมรับจากทั่วโลกว่ามีปรากฏการณ์ของ star ที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด มีความคมชัดของสาแหรกขา star ตรง และมีความวาวสูงในการเล่นแสงดีกว่าพลอยจากทุกแหล่งในโลก star เด่นมองเห็นชัดเจนแม้จะมองดูในระยะห่างๆ ไม่ต้องมานั่งเพ่ง จนตาเหลือกตาปริ้นเหมือนพลอย star จากประเทศอื่น ตัว star เองมี contrast สูงกับฉากหลังสีเข้ม จึงเด่นและมองเห็นแต่ไกล พิสูจน์แล้วว่าสวยเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก ในยุคปีคริสตศักราช 1967 เป็นต้นมา เป็นยุคตื่นพลอยทับทิมสยามในจังหวัดตราด คนทำเหมืองพลอยจันทร์ก็เลยหันไปขุดพลอยที่จังหวัดตราดพลอยจันทบูรณ์ที่เป็นพลอยสตาร์ก็ถูกมองข้าม ถูกลืมไปในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ทับทิมสยามกลบรัศมีหมด คนไทยไม่ค่อยให้ความสนใจกับสตาร์ทำให้ราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยพากันหาซื้อ กลับไปในราคาแสนถูก ขนไปต่างประเทศกันอย่างมาก เอาไปทำเครื่องประดับแหวนผู้ชายปุ่มเนคไทกระดุมแขนเสื้อ นิยมกันมากในหมู่ชาวตะวันตก เวลานั้นอยู่ในช่วงยุคสงครามเวียดนาม เวลาทหาร GI จะกลับบ้านหาซื้อเครื่องประดับประเภททองคำและจิวเวลรี่ ติดตัวกลับไป เขานิยมกันมากก็คือแหวนทองคำประดับด้วย Black Star Sapphire นี่แหละ เพราะว่าราคาไม่แพง ทหารพวกนี้ซื้อแล้วสวมติดนิ้วที่เขาถูกใจเพราะว่าเห็นดาวหกแฉกเด่น เล่นแสงคลื่น ไหลไปไหลมาบนหน้าพลอย มันเป็นของแปลกนะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่เขาไม่เห็นจากที่อื่น พวก GI เรียกพลอยนำโชค หรือหินนำโชค แถมยังชวนเพื่อนๆมาซื้อกันเอาติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย ต้องขอบคุณทหารพวกนี้ที่ทำให้พลอยไทยชนิดนี้โด่งดังไปถึงต่างประเทศ หลังจากสงครามเวียดนามสงบแล้ว นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่กลับมาเที่ยวเมืองไทยก็ยังคงติดใจถามหาพลอยสตาร์อยู่เสมอๆ ปัจจุบันเป็นเรื่องเล่าที่คงไม่หวนคืนกลับมาแล้ว เพราะมันกลายเป็นตำนาน นับวันพลอยสตาร์จะหายากมาก ราคาขยับสูงขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับอดีต ปัจจุบันตลาดค้ากลางอัญมณีในตัวเมืองจันทร์ถ้าเราไปถามหาพลอยสตาร์จากผู้ที่เดินพลอยมักจะไม่ค่อยเจอ เนื่องจากวัตถุดิบมีน้อย ทำให้ผู้ผลิตพลอยสตาร์ส่วนใหญ่ ก็เลิกทำหันไปประกอบอาชีพอื่น เหลือทำอยู่จริงไม่กี่เจ้า ไม่น่าถึง 10 รายนะ เมื่อพลอยดิบจากธรรมชาติหายากขึ้น ปัจจุบันก็เริ่มมีการรีไซเคิลนำพลอยที่เรียกว่าขี้พลอย แต่ก่อนคัดแยกออกเนื่องจากมีรอยแตกร้าวค่อนข้างมาก พลอยลักษณะนี้ยังมีอยู่มากตามโรงงาน โดยมากโรงงานเจียระไนมักไม่ค่อยทิ้ง มักเก็บผสมไว้ใส่กระสอบ ใครมาขอฟรีก็ให้ฟรีเอาไปใส่กระถางธูปหิ้งพระเป็นต้น ปัจจุบันนำมาปรับปรุงคุณภาพ หรือแปรรูปด้วยการประสานรอยร้าว อุดร่องแตกหรืออุดรูพรุนด้วยวัสดุบางประเภท วัสดุที่ใช้อุดมักจะเป็นพวกผงฟลักซ์หรือแก้วตะกั่ว การที่จะใส่สารอุดประเภท ประสานรอยร้าวลงไปในแก้วพลอย ต้องใช้ความร้อนหลอมวัสดุเหล่านั้น ให้แทรกซึมลงไปในเนื้อพลอย จึงเป็นที่มาของคำว่าเผาออกซ์ โดยใช้ผงฟลักซ์อุดรอยร้าวตื้นๆบริเวณผิวพลอย คำว่าเผาใหม่เนี่ยใช้แก้วตะกั่วที่มีความหักเหแสงสูงสำหรับอุด ร่องแตกระดับลึกและรูพรุนเข้าไปถึงเนื้อใน การเผาแบบนี้ใช้เวลาสั้นๆ ด้วยอุณหภูมิไม่สูงมาก จึงไม่มีผลทำให้สตาร์สูญสลายหายไป ปัจจุบันในตลาดพลอยจันทร์ถ้าไปถามหาพลอยสตาร์ดิบ คือพลอยที่ไม่เผานะ แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วล่ะ ถ้าพบก็จะราคาสูงลิ่ว เห็นขายกันในห่อคัดขนาดใหญ่ๆ เรียกกันว่า calibrate size หรือ ในตลาดเกือบกว่า 80% นั่นนะเป็นพลอยเคลือบ หรือเป็นพลอยที่อุดรอยประสานรอยร้าวทั้งนั้น หรือไม่ก็เป็นพลอยสังเคราะห์ที่นำมาเผาร่วมกับผงแร่ไทเทเนียม เพื่อให้เกิดสตาร์เลียนแบบธรรมชาติ แต่เมื่อวัสดุที่ฉาบเคลือบหลุดออกสตาร์ก็หายไป เทคนิคแบบนี้หลักทางวิชาการไม่ให้การยอมรับ พลอยโดยทั่วไปมีเนื้อใส มีสีใดสีหนึ่ง เรานำมาเจียระไนให้มีเหลี่ยม การที่จะหาคู่ทำให้คล้ายกันได้ยากยากกว่าเพชรขาว หรือพลอยเจียระไนเหลี่ยม ขอบอกว่าการเกิดปรากฏการณ์เล่นแสงเป็นรูปดาว มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ในเนื้อพลอยจะต้องมีเส้นไหม มาถักทอสานกันไปสานกันมาในทิศทางและมุมองศาที่เหมาะเจาะ อยู่บนระนาบเดียวกัน และเส้นไหมขนาดเล็กเหล่านี้ต้องมีจำนวนมากพอที่ทำให้เกิดสตาร์ สรุปสั้นๆก็คือว่ามีอยู่ 3 ประการที่ทำให้เกิดสตาร์ 1. เส้นไหมของแร่ต้องเรียงตัวขนานกันบนระดับเดียวกันถึง 3 ทาง 2. เส้นไหมนั้นจะต้องทำมุมกันที่ 60 องศา 3. เส้นไหมต้องมีจำนวนมาก มันไม่ง่ายเลย จึงพบสตาร์ที่ ซีดจางไม่ชัดเจน สตาร์ขาเบี้ยว ขาไม่ครบ 6 ขา หรือมีขาเกินมา สตาร์เอียงบ้าง ไม่ตรงศูนย์กลางบ้าง ปัญหาหลักที่พบบ่อยก็คือ ตัวพลอยมักเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวไม่สมบูรณ์ ดังนั้นพลอยสตาร์ที่สมบูรณ์ครบทุกองค์ประกอบ มันยากยิ่งกว่าคำว่าหายากเป็น Beyond Rare กันทีเดียว เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขามแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการที่จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ